คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรางวัลนะครับของทางเพจ MThai นะครับผมที่เขาใช้ชื่อว่า MThai Top Talk About สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับก็จะมีรางวัลนะครับผมของละครหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็จะมีรางวัลของนักแสดงนะครับมีรางวัลเพลงประกอบละครด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมจะพูดถึงรางวัลที่เกี่ยวข้องกับละครแล้วกันเพราะว่าช่องของเราเนี่ยเป็นละครนะครับโอเคครับรางวัลแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับผมเป็นรางวัล Top Talk About Song นะครับมีเพลงประกอบละครเพลงหนึ่งนะครับผมที่ได้รางวัลนั่นก็คือเพลงบุพเพสันนิวาสนะครับขับร้องโดยไอซ์ ศรัณยูนะครับผมเจ้าของเสียงร้องสุดกินใจเพลงประกอบละครยอดฮิตแห่งยุคนะครับ Top Talk About Song นะครับรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัล Top Talk About Movie นะครับมีภาพยนตร์เรื่องนาคีสองนะครับผมภาพยนตร์ที่สร้างความประทับใจให้กับคนดูทุกเพศทุกวัยนะครับกวาดรายได้ถล่มทลายพร้อม ซี จี สุดอลังการนะครับและน้องพี่ที่รักนะครับภาพยนตร์ที่สะท้อนสายใยรักของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นอย่างไรสายเลือดก็ตัดกันไม่ขาดนะครับน้องพี่ที่รักครับและภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์สองนะครับภาพยนตร์ดราม่าเข้มข้นแอคชั่นเต็มพิกัดนะครับปลุกกระแสความรักชาติทรราชครองเมืองนะครับผมก็รับรางวัลโดยพี่เป้อารักษ์นั่นเองนะครับรางวัลต่อไปครับรางวัลบทบาทขโมยซีน Top Talk About Memorable Character นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับผมได้แก่มารีเบนเนอร์นะครับจากละครเรื่องเมีย สองพันสิบแปด นะครับผมบทกัญญานั่นเองนะครับเมียน้อยสุดแสบที่แซบกระชอนโลกโซเชียลนะครับและติดโพนางร้ายส่งท้ายปี สองพันสิบแปด นะครับและอีกบุคคลหนึ่งนะครับผมที่ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนั่นก็คือคุณฟิล์มธนภัทรนะครับผมจากเรื่องเมีย สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันนะครับเรียกติดปากว่าบอสวสินทร์นะครับหล่อละลายใจสาวๆนะครับขึ้นแท่นสามีแห่งชาติไปอีกรายหนึ่งนะครับผมจากเรื่อง สองพันสิบแปด ทั้งคู่เลยนะครับจากรางวัลบทขโมยซีนนะครับรางวัลต่อไปครับรางวัลละครสร้างสรรค์สังคมนะครับได้แก่ละครเรื่องริมฝั่งน้ำนะครับผมริมฝั่งน้ำนี่เป็นละครน้ำดีสะท้อนให้คนเนี่ยหันมามอบความรักใส่ใจครอบครัวก่อนทุกอย่างเนี่ยจะสายเกินไปนะครับคนที่ขึ้นมารับนี่ก็คือผู้กำกับของเรานั่นก็คือพี่กัปตันภูเนตรนั่นเองนะครับผมรางวัลต่อไปครับรางวัลนักแสดงหญิงนะครับผม Talk Talk About Actress นะครับได้แก่เบลล่ารานีนะครับผมจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับที่สาวลิธิสานะครับผมจากละครเรื่องสัมปทานหัวใจนะครับและบีน้ำทิพย์นะครับผมจากละครเรื่องเมีย สองพันสิบแปด นะครับผมรางวัลนักแสดงหญิงนะครับส่วนรางวัลนักแสดงชายนะครับผม Top Talk About Actor นะครับผมได้แก่โป๊ปธนวัฒน์นะครับผมจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผมจากสัมปทานหัวใจนะครับผมและพี่แดนวรเวชนะครับผมจากละครเรื่องรูปทองนะครับรูปทองนี่เป็นละครอ่ะ ของทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมโอเคครับรางวัลนักแสดงชายนะครับและรางวัลสุดท้ายนะครับผมเป็นรางวัลละครที่ได้รับรางวัล Top Talk About ที วี Drama นะครับได้แก่ละครเรื่องสัมปทานหัวใจนะครับผมคนที่ขึ้นมารับรางวัลก็คือผู้กำกับของเรานั่นเองนะครับแล้วก็พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์กับทิสาวริธิสานะครับผมและละครเรื่องเลือดข้นคนจางนะครับเลือดข้นคนจางนี่ผู้ที่ขึ้นมารับรางวัลก็เป็นนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับนะครับขึ้นมารับรางวัลในรางวัลนี้นะครับและละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับคนที่ขึ้นมารับรางวัลนั่นก็คือคุณหน่องอรุโนชานั่นเองนะครับผมก็คือผู้จัดเรื่องนี้แหละนะครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างนะครับผมกับรางวัลทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มีละครเรื่องไหนกันบ้างที่ทุกคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเหมาะสมแล้วหรือว่ามีเรื่องไหนเนี่ยที่อยากให้ได้รางวัลเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับวันนี้ก็มีหลายๆรางวัลนะครับผมที่ได้ไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายโอ้โหจริงๆแล้วงานแต่ละงานเนี่ยมีเยอะมากกับการมอบรางวัลนะครับแต่ว่านี่จะเป็นอ่าการจัดมอบรางวัลล่าสุดนะครับผมที่จัดขึ้นนะผมก็เลยขอหยิบยกขึ้นมาพูดหน่อยแล้วกันนะครับโอเคครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก